สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อจ้า วันนี้พี่อั๊วจะมาทำชู่ชี่ปลาทับทิมจ้า ปลานี่ก็ให้เขาแล่มาด้วยนะจ๊ะ เราแล่เองไม่สวยจ้า แล้วก็มาหั่นเลยจ้ะ หั่นชิ้นพอดีคำเลยนะจ๊ะ แล้วก็หั่นเลยจ้ะ หั่นจนกว่าจะหมดนะจ๊ะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็ไปทำความสะอาดจ้า ไปล้างไปทำความสะอาดเมือกปลาเลือดปลาออกนะจ๊ะ แล้วเราก็จะได้ไปทอดกันจ้ะ พอเราค้างกระทะนะจ๊ะ ให้น้ำมันมันเดือดจ้ะ ให้น้ำมันมันเดือดแล้วเราก็เอาแป้งลงไปเลย แป้งมันนะจ๊ะ ใครจะใส่เกลือก็ได้นะจ๊ะ แต่ส่วนตัวพี่อั๊วนี่ใส่แป้งมัน มันจะไม่ติดกระทะเลยค่ะ เนื้อปลาก็จะสวยนะจ๊ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะจ๊ะ เราก็เอาเนื้อปลาลงไปเลย เราไม่ต้องคนนะคะ ขั้นตอนนี้ ปล่อยไว้เลยจ้า พอเราค่อยมาพลิกทีเดียวจ้ะ พอเนื้อปลาสุกแล้วนะจ๊ะ เหลืองสวยเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้มาทำขั้นตอนต่อไปเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็เอากะทิลงไปจ้า กะทิข้าง ใส่หม้อลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็เดือดแล้ว กะทิเดือดเราก็จะมาใส่พริกแกงกันเลยจ้า เอาพริกแกงลงไปผัดกับกะทินะจ๊ะ ให้พริกแกงหอมเลยจ้า หอมน่ากินเลยจ้า แล้วเราก็จะมาใส่กะปิเล็กน้อยนะจ๊ะ เอากะปิลงไปใส่เล็กน้อย จะไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้มันจะเค็มนะจ๊ะ ปลายช้อนจ้า ใส่แค่ความหอมนะคะ พอเราผัดเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาล ผงชูรสจ้า แล้วก็รสดีเล็กน้อยจ้ะ แค่นี้เอง ไม่ต้องใส่อะไรเยอะเนาะ เดี๋ยวมันจะเค็มมากจ้า แล้วก็คนคนคนผัดกว่าจะเสร็จจ้ะ แล้วก็มาใส่แป้งมันจ้ะ ใส่แป้งมันลงไปเลยให้มันเหนียวหนืดนะจ๊ะ ขั้นตอนนี้เราจะปรุงเครื่องไว้เลยนะจ๊ะ ปรุงทุกอย่างลงไปเลยจ้ะ แล้วเราก็เอาเนื้อปลาลงไปนะคะ คนคนคนเลยจ้า ใส่ใบมะกรูดเล็กน้อยนะจ๊ะ เป็นอันเสร็จสิ้นจ้า ฉู่ฉี่ปลาทับทิมสูตรสไตล์พี่อั๊วะพาแซ่บเด้อจ้า